ขอต้อนรับนักกีฬาในรายการ
เรามาดูนักกีฬา
สองศูนย์สอง
รุ่นเล็กสุดกันบ้างนะคะอายุสิบถึงสิบเอ็ดปีหญิงค่ะในกลุ่มที่สี่
ฟรีสไตล์สี่ร้อยเมตรรุ่นอายุสิบถึงสิบเอ็ดปีหญิง รอบชิงชนะเลิศ
ลู่ที่สี่ ชัญญา พานเฟืองจาก Peak Performance
หนึ่งในล้านยังมี ขอเพียงเสี้ยวนั้นพริบตาเดียวโอกาสแค่พริบตาเดียวมันเปลี่ยนชีวิตเราได้ขอเพียงแค่นั้น
ชิงชนะเลิศ
ทุกๆเกมเราอาจเคยพ่ายแพ้ทุกๆคราวแม้ไม่เป็นอย่างหวัง แต่วันนี้ไม่เหมือนทุกวันทุกๆที
ออกสตาร์ทไปแล้วนะคะ รุ่นเล็กของเราค่ะ
นะคะนักกีฬา
Championship Record เป็นของชนพัสนพชาติวุฒิ สี่นาที สี่สิบสองจุดสี่เก้า วินาที ส่วน National Record นะคะ พิมนาถชุลีครทำไว้ สี่นาที สามสิบเจ็ดจุดแปดสาม วินาทีค่ะ ก็ถือว่าเป็นสถิติที่เร็วมากๆนะคะ มาลุ้นกันค่ะ เมื่อช่วงเช้าวันนี้นะคะ ชัญญาพานเฟืองน้องกู๊ดก็ทำเข้ามาต่ำ ห้า นาทีนะคะ สี่นาที ห้าสิบเจ็ดจุดเจ็ดศูนย์ วินาที เมื่อวานเธอก็เป็นเจ้าของเหรียญทองในรายการ แปดร้อย เมตรด้วยค่ะ อันดับสองก็เป็นวชิรยาธารวงศ์นะคะ อันดับสามเมื่อวานนี้พิชยมนเทียนทอง ก็จับตาดูนะคะ ลู่สาม สี่ ห้าค่ะ มีกองเชียร์รุ่นเล็กยิ่งกองเชียร์เยอะนะคะ พี่ใบบัวสู้ๆนะคะ ดรีม ธิดาสู้ๆ กู๊ดสู้ๆค่ะ ชัญญานะคะ น้องกู๊ดชัญญา พี่ออก้าสู้ๆตอนนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็ยังคงสูสีกันอยู่นะคะ ชัญญาน้องกู๊ดก็นำขึ้นมานะคะ ห่างอยู่ประมาณ หนึ่ง วิกว่าๆ ส่วนอันดับ สอง สาม สี่ ยังคงสูสีกันค่ะ ยังฉีกออกมาไม่ชัดนะคะ ส่วนที่หนึ่งนี่ชัดแล้วนะคะวชิรยาในลู่ที่ห้าพยายามเร่งขึ้นมาค่ะ ชัญญาพานเฟืองนะคะ สองนาทียี่สิบสอง ครึ่งทางแรกค่ะ ตามมาด้วยวชิรยาลาลานันท์แล้วก็ พิชยมนนะคะ แข็งแรงมากค่ะ น้องกู๊ดดูจากสโตรกของเธอนะคะ ดึงหนักค่ะ ที่หนึ่งกับที่สองในขณะนี้นี่ ชุดสีเดียวกันหมวกสีเดียวกันนะคะ พยายามเร่งขึ้นนะคะ ชัญญาพานเฟือง นอกจากชุดจะสีเดียวกันหมวกสีเดียวกันจริงๆว่ายเขาคล้ายกันด้วยนะคะ ลู่ที่สี่ลู่ที่ห้า ชัญญา กับวชิรยานะคะ เข้าสู่หนึ่งร้อยเมตรสุดท้ายแล้วค่ะ เร่งนะคะ ชัญญาเร่งขึ้นมาวชิรยาก็พยายามเร่งความเร็วของแขนขึ้นมาด้วยค่ะ ลาลานันนะคะ ยังเกาะอยู่ที่อันดับที่สาม สามสี่นี่ยังไม่แน่นะคะ อันดับสามยังไม่แน่แต่ว่าอันดับหนึ่งสองนี่ค่อนข้างแน่นอนแล้วค่ะ ชัญญากลับตัวครั้งสุดท้าย ห้าสิบเมตรสุดท้ายแล้วค่ะ ไม่หมดนะคะ น้องกู๊ดไม่หมด วชิรยาพยายามเร่งขึ้นมาค่ะ ส่วนตอนนี้อันดับสามเปลี่ยนคนแล้วนะคะ พิชยามน พิชยามนขึ้นมาเป็นอันดับสามแทนค่ะ ลาลานันเร่งอยู่นะคะ กองเชียร์นี่พยายามลุ้นกันหนักมากค่ะ ตอนนี้ ชัญญาแตะขอบสระไปแล้วค่ะ สี่นาที ห้าสิบสองจุดหนึ่งห้า วินาที เร็วกว่าช่วงเช้า ตามมาด้วยวชิรยาธารวงศ์ สี่นาที ห้าสิบห้าจุดสี่สี่ และอันดับสาม พิชยมนเฉือนไปนิดเดียวค่ะ ห้านาที ศูนย์ศูนย์จุดแปดหนึ่ง วินาที ส่วนลาลานัน อันดับสามมาตลอดนะคะ แต่ว่ามาช่วงสุดท้ายค่ะ ห้านาที ศูนย์ศูนย์จุดแปดสาม วินาที โอ้โห พลาดไปแค่จุดศูนย์สอง วินาทีเท่านั้นค่ะ
นั้นยังมีลมหายใจจะไม่ยอมแพ้ แม้น้ำตารินไหล